ใครเคยฟังเรื่องราวพระนอนกินเณรกันมาแล้วบ้าง แล้วรู้หรือไม่มีตำนานพระนอนองค์หนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปไหว้ในตอนกลางคืน ตำนานเล่าว่าพระนอนกินเณรเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน วัดแห่งหนึ่งที่มีพระนอนองค์ใหญ่อยู่ท้ายวัด และชอบมีเณรแอบเข้าไปนอนใต้ฐานพระ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเย็นสงบและไม่มีใครเข้าไปวุ่นวาย จนคืนหนึ่งเณรคนนั้นหายไป พระในวัดเนี่ยก็ช่วยกันตามหาแต่ไม่มีใครเห็นแม้แต่เงา จนกระทั่งมีคนฝันเห็นเณรถูกพระนอนกลืนเข้าไปทั้งตัว คำบอกเล่าเนี่ยก็พูดต่อกันมาทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องไปดูที่ฐานพระนอน แล้วเจอกับอะไรรู้ไหมทุกคน เขาเจอกับเศษจีวรเปื้อน ติดอยู่ในรอยแยกที่ฐานพระ แล้วว่ากันว่าก็มีเณรหายไปหลายคนเลยนะ นับแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้พระนอนหลังพระอาทิตย์ตกอีกเลย เชื่อกันว่าพระนอนองค์เนี้ยมีวิญญาณเฮี้ยนสิงอยู่ และมักจะกินเณรหรือพระที่ไม่เคารพ ใครผ่านไปแถวนั้นระวังตัวให้ดี เพราะบางครั้งในตอนกลางคืน พระนอนอาจจะยังไม่ได้หลับ แต่กำลังจ้องคุณอยู่ก็ได้ อยากฟังเรื่องหลอนๆแบบนี้อีกไหม กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย